มาที่คันนี้ครับพี่ใหม่คือ จะเป็นรถอีก
นะ
ยี่ห้อหนึ่งอีกค่าอีกค่ายหนึ่งที่แบบว่าต้องบอกว่า
ใช่ อีกค่ายหนึ่ง
ธรรมดาอย่างผมเองหรือ ลำบากยากยากยิ่งนัก
ลำบากที่เห็น <laughs> ก็รถรุ่นนี้เป็น Rolls-Royce นะครับ
<laughs> ครับ
Silver Wraith นะครับ ประมาณปี หนึ่งเก้าสี่ กว่า
อืม
นะครับ
ก็คือเป็นรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วใช่ไหมครับพี่
ซึ่ง ถูกต้องถูกต้องครับผม รถรุ่นนี้นะครับ Rolls-Royce อ่ะชีวาก็รู้อยู่เน้นอะไรเน้นความหรูหรา
อืม
นะครับ ดูนะครับว่าจังหน้าสูงใหญ่ นะครับ
คือแบบเห็นปุ๊บนี่ผงะเลยอ่ะพี่
ผงะเลยนะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับ ถามว่า สมัยนั้นเนี่ย
ครับ
หนึ่งเก้าสี่ กว่า เทคโนโลยีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
อืม
เห็น ครีบของกระจังหน้านี่ไหม
อ่าครับ
นะครับ เมื่อเครื่องยังเย็นอยู่
อ่าฮะ
นะครับ ครีบเนี่ยเขาจะปิด
จะปิด
จะปิด นะครับ
อืม
พออากาศร้อน
อืม
นะครับ เครื่องเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเขาต้องการลมพัดผ่าน
ครับ
นะครับ เครื่องเนี่ยมันไม่เป็นสมัยก่อนมันไม่มีอิเล็กทรอนิกส์นะเป็นกลไกนะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มันก็จะดึงให้ครีบเนี่ยเปิดรับลมออกมา
อ่า อืม
นะครับ
ก็คืออาจจะใช้ระบบของเทอร์โมมิเตอร์อะไรพวกนี้วัดอุณหภูมิใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ว่า พอ thermo ปุ๊บเนี่ยมันได้ความมาปุ๊บมันก็จะมีกลไกดีดให้รับลมเข้ามานะครับ
อืม
แล้วก็อีกสำคัญก็คือดูนี่ครับ ไฟลอยออกมานะครับ
นี่ฮะไฟลอยอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้เรานึกถึงแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อัลคาโปนสมัยนู้นเลยใช่ไหมโอ้โห
โอ้โหพี่มัน เปิดประตูมาเนี่ยถือปืนกลอย่างเดียวเลยอ่ะ
<laughs> นะ ใช่ครับ อันนี้เป็นไฟยี่ห้อลูคัส
ลูคัส
นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไฟยี่ห้อลูคัสเนี่ยดีที่สุด
อืม
นะครับ จริงๆแล้วชีวาเห็นไหมว่า Rolls-Royce เนี่ยเขาเน้นรถที่ทำให้กับ เจ้าขุนมูลนายที่ประเทศอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเน้น
อืม อืม
Luxury นะครับ
ครับ
เน้นความหรูหรา
อืม
ภายในนะครับ จะกว้างขวาง
สักนิดหนึ่ง นะพี่เนาะ
นะครับ แล้วก็ที่
โอ้นี่โอ้โหนี่งานครับเส้นสายครับท่านผู้ชมครับดูได้เลยฮะ
อ่า
นี่ฮะในยุคหลังสงครามโลกรู้สึกจะไม่กี่ปีเองปีหนึ่งสองปีออกแบบมาขนาดนี้
ความโลก ใช่ครับ แล้วก็สังเกตไหมครับ นี่ คลิปแดง
เส้น
เส้นไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะ
เออ
เป็นงานสีนะครับ
เออนี่นี่งานพู่กันนะพี่
งานสี ผู้กันครับผม
ใช่ไหมฮะ โอ้โห
มันมันไม่ไม่เหมือน
ถ้าตอนสมัยนั้นต้องบอกว่าเป็นพู่กันหางม้าอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
ผู้การมาแล้วก็ช่างที่สามารถจะลากเส้นอย่างนี้ได้เนี่ย ไม่ธรรมดา
ต้องมีสมาธิมาก
ต้องแล้วก็เขาลากทีเดียว
ลากทีเดียว
จบเลยนะ
อือหือ
ถ้าแบบยกมือปุ๊บเนี่ย มันก็เห็นรอยต่อใช่ไหมครับ
เออมันก็ไม่ได้ ต้องแบบปื๊ด ทีเดียวเลยนะครับ
เออ ครับแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับ
ครับ
ดูดิครับ สมัยนั้นเนี่ย
โอ้โหนี่เปิดครับ
กว้างขวาง
ก็คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมก็จะเคยถ่ายที่บ้านพี่เอ็มก็เหมือนกันนะพี่นะบ้านพี่เอ็มก็จะมีอยู่คันหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับผมฮะก็มีครับ ครับผม
ก็ลักษณะด้านหลังเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า breakfast นะ
อ่า table ใช่
ทานอาหารเช้าได้เป็นเป็นดึงออกมาเนี่ยเป็นโต๊ะ
เป็นถาดอาหารเล็กๆนะไว้วาง
อ่าเป็นถาดอ่าแล้วก็ทานอาหารเช้าได้นะครับ
ครับผมอืม
นั่งข้างหลังโอ้โหนั่นแสดงถึงการที่ว่ารถเคลื่อนตัวไปยังสามารถทานอาหารได้
ฮะ ใช่เพราะ Rolls-Royce เนี่ยนะครับ มีชื่อเสียงเรื่องของเวลาเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ย
นุ่มนวลเหรอพี่
นิ่งมากเลย
อืม
บางครั้งเราไม่รู้รถรถสตาร์ทอยู่เลย
อืม
แล้วก็เสียงเนี่ยนะครับแทบไม่มีเสียงเข้าไปรบกวน ผู้โดยสารเลย
อืม
นะครับแล้วก็ บอกตรงนะเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครเลียนแบบเรื่องโรลส์รอยได้
ครับ
นอกจากว่าเครื่องนิ่งแล้วสตาร์ทแล้วมันนุ่มนวลมาก
โอ้โห
นะครับเหมือนนั่งอยู่บนพรมนะพรมลอยได้นะครับ
อืม ก็คือ จนถึงต้องต้องยอมรับว่ารถ
ใช่
ในจากโรลส์รอยเนี่ยก็คือผลิตขึ้นมาเพื่อให้เชื้อพระวงศ์นะเจ้าขุนมูลนายกันอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม ครับ คุณนาย ครับแล้วสังเกตไหมครับว่า โรลส์รอยเองเนี่ยเวลาเขาดีไซน์เนี่ยเขาก็เน้นศิลปะด้วยเขาก็เน้น
ครับ อืม
aerodynamic ด้วยนี่เห็นไหม
ใช่
ฝาครอบ
ฝาครอบก็โค้งตามตามรูปลักษณะของล้อนะครับ
ล้อรถ นะครับ ก็โค้ง ถูกต้องนะครับก็จะไม่เหมือน Cadillac Cadillac ก็จะเมื่อกี้เราดูก็ปิดก็ปิดหมดตรงมาเลย
อ่าก็จะตรงๆ นะครับ
นะครับนี่จะเหลือให้เห็นโลโก้ไว้
อืมนี่ฮะ
นะครับอืม
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นอะไรให้มันนิดๆเล็กๆพอนะพี่นะ
ใช่ครับ ก็เน้นความหรูหราเอาโครเมียมเข้ามาจับด้วยกันชนโครเมียมคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นว่า
ใช่
โครเมียมเนี่ยมันตัดกับสีดำ
ครับ
เวลาที่รถสีดำพวกมีโครเมียมริ้วลายริ้วเส้นเนี่ยก็จะเห็นเลยชัดมากขึ้น
อืม คราวนี้เนี่ย
นะ
ผมสังเกตเห็นลักษณะของโรลส์รอยด้านท้ายเนี่ยพี่ก็จะมีการดีไซน์ออกแบบมาประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เหตุผลมีไหมพี่ใหม่พอจะ
เพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าขุนมูลนายหรือราชวงศ์
มีการเดินทางอย่างนั้นป่ะพี่
เดินทางบ่อย
อ่าเหมือน
สัมภาระก็เยอะ
นักการทูต
ใช่สัมภาระก็เยอะ ที่เก็บของด้านหลังของโรลส์รอยเนี่ยใหญ่มาก
อ่า อ่า
กระเป๋า luggage ใบใหญ่ๆอ่ะใส่ได้เลย
นี่ ก็คือคือก็คือต้องยอมรับว่าค่ายรถเนี่ยที่เขาออกแบบดีไซน์มาเนี่ย
ฮะ
เขาจงใจแล้วก็คิดไว้อยู่แล้ว
จงใจ คิดว่าอยู่แล้ว
ว่าใครใช้งาน
ใช่ที่เก็บของแล้วก็ที่เพดานหลังคาก็สูง
อืม
นั่งเนี่ยศีรษะไม่ติด
นั่งสบายแล้วมีหมวกหมวกนะพี่นะไม่ติดหมวก
ใช่อ้อถูกต้อง
ใช่ไหมพี่สมัยนั้นเขาจะนิยมใส่หมวกกันใช่ไหมฮะ
มีหมวก ใส่หมวกใช่ครับนั่งรถ
แล้วก็เลยเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือคือพูดง่ายๆว่าความสะดวกสบายของนักนักบริหารนักการทูตจะเข้าไปปุ๊บ
อ่า ใช่ครับและการแต่งตัวต่างๆใช่ไหมครับมันเข้าเข้ารถมากเลย
เข้าปุ๊บ นั่งนิ่งเลย ไม่อย่างนั้นมีการก้มและอาจจะเสียบุคลิกได้อย่างเงี้ยเออโอ้โหพี่ใหม่ขอบคุณมากพี่
ใช่ครับ ฮะ ครับ
คราวนี้เนี่ยผมแอบเห็นข้างหลังเนี่ย มีอีกค่ายหนึ่งนะฮะก็ไม่พูดถึงก็ไม่ได้จริง
ครับ ฮะ
ๆ แล้วมันทุกคันเลยล่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักสองค่าย
ทุกคันเลยครับ ครับ
ผมเห็นแล้วเนี่ย ฝั่งนู้นครับท่านผู้ชมไปเลยฮะ
มาเลยครับเชิญเลยครับ
ก็ผ่านกันไปอีกสามคันนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคันก็มีเอกลักษณ์และก็มีความพิเศษโดดเด่นกันเฉพาะตัวเหลือเกินนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้ครับ ช่วงหน้าของรายการเราก็ยังพาคุณ